ดิว อริสรา พาลูกชายน้องไซลาสเที่ยวทะเล กลายมาเป็นขวัญใจคนใหม่ของพี่ๆชาวเน็ตไปแล้วสำหรับน้องไซลาสลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวสุดแซ่บอย่างดิว อริสราและสามีชาวไต้หวันเซบาสเตียนลีเพราะยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูมากแถมยังฉายแววหล่อจนพี่ป้าน้าอาคนบันเทิงต่างหลงหนักมากล่าสุดคุณแม่คนสวยก็ได้พาน้องไซลาสไปเที่ยวทะเลครั้งแรกโดยออกมาโพสต์คลิปความน่ารักหลังไปถึงทะเลหัวหินซึ่งคุณพ่ออย่างเซบาสเตียนก็ดูแลดีไม่ห่างจนเป็นภาพบรรยากาศสุดอบอุ่นเอาเป็นว่าการไปเที่ยวทะเลครั้งแรกของน้องไซลาสจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนไปชมภาพกันเลยโดยคุณแม่ก็ได้ออกมาเผยแคปชั่นว่าหัวหิน day one ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าน่ารักชอบความประสานเสียงนั้นไปเที่ยวแล้วหล่อหลงอะค่ะน่ารักมากงานนี้ก็ทำให้พี่ป้าน้าอาคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักสนั่นเลยเพราะดูน่ารักตะมุตะมิมากแถมยังฉายแววหล่อแล้วด้วยเชื่อว่าโตเป็นหนุ่มเมื่อไหร่จะต้องเนื้อหอมมากแน่ๆ